โลกสีชมพูนางเอกหน้าหวานเปิดตัวคนรู้ใจ ช็อตนี้หนุ่มๆอกหักระนาว ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวหน้าหวานอย่างหญิงธนิจจิญญา ธนัญชัยการได้ออกมาโพสต์เปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีหมอฟัน ก็ได้สร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากทั้งคู่จะโชว์ความหวานกันจนน่าอิจฉาแล้ว ยังมีใบหน้าที่เหมือนกันด้วย ล่าสุด ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หญิงได้โพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่นั้นแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศกัน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ขอ dirty martini แก้วหนึ่งงับ ใครรู้ที่ไหนอร่อยบอกหน่อยกันหน่อยนะ แวะไปไปชิมมาหลายที่แล้ว กำลังตามหาร้านที่อร่อยที่สุดอยู่ แฮชแท็กสมุย แฮชแท็กไทยแลนด์ แฮชแท็กสมุย หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่อย่างมากมาย อาทิ น่ารักนะครับ โอ๊ย อกหัก พี่หญิงสดใสดี แฟน so sweet จริงๆ และอื่นๆอีกมากมาย